สวัสดีครับ พอดีมีเพื่อนๆ request มานะฮะ วิธีใส่แกนล้อ 72 มิลกับล้ออลูมิเนียมนะฮะ โอเค เริ่มกันเลย คือล้ออลูเนี่ยปกติสิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็คือตัวล้ออลูนะฮะ ที่มันไม่สามารถใส่ล้อเลยได้เลย แต่ว่ามันต้องใส่ดุมล้อก่อนนะ ดุมล้อแบบเนี้ย ดุมล้อถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็จะเป็นดุมล้อสีขาว แต่ถ้าเกิดเวอร์ชั่นเก่าจะเป็นดุมล้อสีเขียว เอ้ยสีดำสำหรับใครที่ได้ดุมล้อสีดำมาไม่ต้องห่วงนะฮะ ชนิดเดียวกันนะ วิธีใส่ก็คือเอาตัวดุมล้อเนี่ยใส่เข้าไปที่ตัวกลางล้อตรงนี้ก่อนถึงจะใส่ล้อได้ถึงจะใส่แกนได้ อ่ะสิ่งที่เพื่อนๆต้องการก็คือว่าเจาะล้อใส่แกน 72 มิลกับดุมล้อยังไง นี่คือดุมล้อนี่คือล้อที่ใส่ดุมล้อไปแล้วนะฮะ จากนั้นก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราก็ต้องทำการเจาะล้อก่อนเนาะ โอเคหาที่เจาะล้อแป๊บ โอเคเราได้แล้วนะฮะที่เจาะล้อวิธีใส่ที่เจาะล้อก็ ยัดเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวล้อเนี่ยเราต้องเปลี่ยน ตัวขนาดก่อน ลองดู20สิใส่ได้ปะ20ยัดไม่ได้20ยัดไม่ได้ติดนะฮะ23ก็ไม่น่ายัดได้ รวมไป อัน20ล่ะ ยัดไม่ได้ติดขอบโอเคไม่มีปัญหา เราก็ เจาะไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวดุมล้อมันยึด สว่านเจาะนะฮะ เจาะเข้าไปตรงกลางแบบนี้ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไป หมุนไปเรื่อยๆมันก็จะทะลุ เรียบร้อยแล้วเจาะรูให้แล้ว นะครับ โอเค เจาะรูแล้ว ตัวนี้มันเจาะอยู่แล้วแต่ว่าผมขี้เกียจเจาะผมขี้เกียจเอาอันใหม่มาเจาะแต่มันก็ใช้หลักการเดียวกัน ใส่ล้อเข้าไปแล้วนะรอรู ใส่แกน72ยังไง เราใช้เครื่อง เจาะ เครื่องดันล้อ ยัดแกน72เข้าไป แล้วก็ยัดล้อลงไป ดันแกน 72 นะฮะ ส่วนใหญ่ตัวล้ออลูเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงที่ว่า ตัวแกนเนี่ยนะ มันจะยื่นออกมานิดนึง แต่ไม่ถึงกับติด อันเนี้ยมันคือเลยละ เราก็ดันออกไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้ใส่รถ ได้พอดีนะฮะ ผมเคยเล่นล้ออลูมาก่อนเนาะก็จะรู้กันว่ามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ มันจะอยู่ที่ล้นๆประมาณเนี้ย ประมาณมิล2มิลเนี่ยที่มันเกินขึ้นมาจากแกนนะฮะ แล้ววิธีใส่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวผมไปใส่ดุมข้างนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้ผมจะใส่มาให้เรียบร้อยเลยจะไม่มีการถ่ายคลิปการใส่ให้ดูเนื่องจากว่า กล้องจะสั่นมากเพราะจะเป็นการกดลงกับพื้นนะฮะ กดลงกับพื้นโต๊ะกล้องมันจะสั่นก็เลยจะไม่มีการทำให้ดูโอเคสคริปต์แป๊บ เราดันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะ ใส่ล้อ ใส่ยาง เรียบร้อย แล้วก็ใส่กับล้อลงไปใส่กับตัวโค้งนะฮะ แล้วก็ดัน ดันไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว เหมือนจะเกินมาหน่อย มันก็แล้วแต่บางล้อเนาะ โอเค ถ้ามันเกินก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็ควบคู่กับการทำให้ล้อมันเท่ากันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นล้อหน้าแคบแบบ Super X มันก็เลยมีการแบบว่า ไอ้นี่มา ล้ออลูมีหลายชนิดนะครับ หลายแบบหลายสไตล์ ถ้าใครอยากรู้ว่าปัจจุบันมีแบบไหนบ้างก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดู เพราะว่า ผมเป็นคนเก็บล้ออลูก็จะมีเยอะอยู่หลายแบบนะฮะ ถ้ากรณีมันล้นแบบเนี้ย ก็ทำให้มันแบบออกมานิดนึงเนาะ แล้วก็ดัน balance ให้เท่ากันทั้งซ้ายขวานะ อันนี้ก็ ดึงด้านนี้มานะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ตอนนี้จะสมมาดุลละ ซ้ายขวา นี่นะ สลับด้าน ดัน หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็สลับด้านดันอีก หนึ่ง ครึ่ง อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ จะค่อนข้าง balance ระดับหนึ่ง แล้วก็สลับซ้ายขวาแบบเมื่อกี้ ก็ ครบนะครับสำหรับ การใส่ล้ออลูแกน 72 มิลพร้อมวิธีดันให้มันเข้ากันทั้งซ้ายขวานะฮะ ไหม มีแกนโผล่มาเท่ากันซ้ายขวาก็วิธีดันอย่างนี้แหละ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆแบบ แกนมันจะลดแล้ว ทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวดันเนี่ยดันเข้าไปประกบ 1 2 และสลับด้าน ให้อีกด้านมันดันเข้ามา 1 2 มันก็จะเท่ากันทั้งซ้ายขวานี่แหละฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค หวังว่าจะถูกใจคนชอบเล่นล้ออลูนะฮะ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับล้ออลูก็น่าจะยังมีขายอยู่ตามช็อปทามิย่านะฮะ แต่ถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองไปสอบถามที่ร้านไวรัส mini4wd นะครับ ว่ามีไหมนะฮะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เป็นเพจของร้าน ทักไปทางเพจบอกว่ามันจะช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% ในการซื้อสินค้านะครับ โอเค ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันก็มีได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูโฆษณาสมัครสมาชิก หรือว่าจะ donate Super Thanks ที่อยู่ขวาล่างคลิปนะฮะ จะมีช่อง donate อยู่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ